สวัสดีพี่น้องปองปาย เอฟ ซี แฟนคลับยายป่วงตีนเปิ่มลำเพลิน Official ตอนนี้ยายป่วงมาบ้าน มาเบิ่งอาการอีแม่เลาล้มเมื่อคืนวานย่างบ่ได้อยู่นี่พาไปหาหมอหมอนัดมื้อแลงพะนะ
น้ำอยู่แต่เอาน้ำมากิน
เอ้าเป็นหม้องใดก็หม้องเป็น เป็นหม้องใดหม้องเป็นน่ะ โอ้ยเทิงหูหนวก
ท้องหูหนวกท้องตาบอด
พงมาขาหักอีกบัด
ก็ล้มแปะลงล้มแขนลงไปเลยนะไปล้มคนที่ทางนี้หันแปดไปแล้วสิทุกมาทางนี้ทุกไปเละเละเละเอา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 ล้มแปะลงไป
ไม่อั่นเคยถือย่างคือยังคือบ่ถือกว่าไม้เท้าแหมคือยังถืออยู่ตลอดคือบ่ถือ
อยู่เฮียนสิถือเฮ็ดหยัง
ถือยามย่างนี่แหล้ว ประมาทหลายก็เป็นจั่งซี้แหล้วย่างบ่ได้ก็สิได้มาเฝ้ามา
ท้องตาบอด
นั่นกันอยู่นี่แหล้ว
ท้องตาบอดท้องหูหนวก
สิได้หาเงินบ่ล่ะบัดนี้คันย่างบ่ได้
คันเป็นส่ำนี้ก็บ่ได้มาเฝ้าดอกพอไปได้อยู่
ค่อยไปได้นั่นล่ะคันไปจั่งซี้มันก็บ่เซาเป็นแหล้วก็อยากให้นอนพักหลายหลายนั่นแหล้ว
จมขี้ บ่ได้จมขี้จมเยี่ยวดอกเอานี่ซักไปซักไป
ยังว่าเจ้าของเก่งอยู่เดะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดปลาให้เพิ่น เฮ็ดปลาส้ม สั่งสิบสิบโล แม่นว่าจั่งซี้ก็บ่ได้ยินดอกพี่น้อง
เรียกตัวน้ำใส่